เรียบหรูและดูแพงกับดำดุ ไปดูกันนะครับผมว่าวันนี้เรามีอะไร สวัสดีครับผมต้นนะที่ปรึกษาการขายของ Ford ราชพฤกษ์พระรามห้าครับหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเด็กน้อยขาย Ford ครับผมวันนี้นะครับเรามาเอาใจสายครอบครัวครับผมก็คือ SUV นะครับผมแต่วันนี้นะครับลูกค้ามีโจทย์ครับผมว่าเป็นแบบดำดุดำดุเลยครับ เรามาพบกับรถคันนี้ดีกว่าครับนี่คันข้างหลังเราเลยครับผมเป็น Everest Sport ครับผมตัวนี้บอกเลยครับว่าเป็นรถ SUV ที่เป็นกระแสในตอนนี้ครับผมและยอดฮิตมากและแคมเปญก็ดีที่สุดนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากครับผมแล้วมาดูรีวิวรถกันก่อนนะครับว่ากับรถคันนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับด้วยตัวนี้นะครับผมเป็นตัว Everest Sport นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทครับผมตัวนี้บวกแพ็คไปอีก ห้าหมื่นแปดพัน นะครับผมนะครับ ในการตกแต่งวันนี้ให้กับลูกค้าครับผมบอกเลยครับว่า บอกเลยว่าโฉมใหม่โฉบเฉี่ยวไม่เหมือนใครที่นี่แน่นอนครับในส่วนของตัวแรกครับที่เป็นตัวส่วนของตัวกระจังหน้าของตัวนี้เป็นกระจังหน้าของ Victor แต่ คิดกันก่อนนะครับเป็นกระจังหน้า Victor แบบขีดๆใช่ไหมครับตอนนี้บอกเลยครับว่า Victor ได้ทำกระแสมาแรง นี่เลยครับเป็นตัวกระขีดแบบนี้และมีตัวคำว่า F O R D Ford ตัวนี้เพิ่มเป็นมิติให้กับตัวอักษรตัวด้านหน้าเข้ามาครับตัวนี้เป็นตัวสีดำนะครับตัวบอกเลยว่าแค่นี้ก็หล่อและโฉบเฉี่ยวแล้วนะครับแล้วเข้ามาข้างบนนะครับผมตัวอักษรอะคริลิกของตัวสปอร์ตตอนแรกนะครับจะเป็นตัวสีดำถูกไหมครับตัวเล็กๆดังนั้นครับมองมันไม่เห็นเล็กไปลูกค้าขอเปลี่ยนครับขอเป็นตัวคำว่า Everest ตัวนี้ที่เป็นสีตัวโครเมียมนี่ครับผมบอกเลยครับว่าเห็นไหมครับเด่นนะครับแล้วก็มาในส่วนของตัวกันชนครับผมกันชนล่างครับบอกเลยครับตัวนี้กันชนล่างเป็นของตัว Victor วี สอง นะครับผมนี่ฮะตอนแรกครับมันจะมีตัวพวกที่เป็นสีสีเทาสีต่างๆลูกค้าขอแบบคุมโทนแบบดำทั้งคันครับผมได้ครับตัวนี้เราทำจัดสีดำใหม่ให้ครับกับลูกค้าครับทำสีให้กับลูกค้าเลยเพื่อให้เข้ากับตัวรถแบบนี้นะครับบอกเลยครับว่าโห สวยงามดุครับไปแล้วมาดูทางด้านข้างครับผมโดยในส่วนของตัวที่เป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าและกันชนด้านหน้าสเกิร์ตด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูในส่วนของคิ้วล้อครับผมตัวนี้เราคิ้วล้อก็เป็นตัวคิ้วล้อของตัว Victor แบบขนาดสามนิ้วนะครับตัวนี้ก็ทำสีเป็นดำด้านให้กับลูกค้าเหมือนกันครับผมเพื่อให้เข้ากับตัวที่เป็นตัวกันกันชนตรงนี้เห็นไหมครับต่อกันกับตัวนี้เลยนะครับผมให้มันมีมิติที่ดีที่สวยงามขึ้นกว่าเดิมนะครับในส่วนของตัวล้อนะครับยังเป็นล้อดำของล้อสปอร์ตเดิมๆครับที่ขนาดของยี่สิบเขามาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นตัวสีดำลงดำอยู่แล้วนะครับมาครับ มาด้านนี้ครับลูกค้าครับผมชอบความเป็นส่วนตัวนะครับผมบอกเลยครับว่าจัดฟิล์มเซรามิกของเราให้นะครับผมที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันครับผมเห็นไหมครับลูกค้า มีความส่วนตัวแน่นอนนะครับแล้วมาด้านต่อไปครับผมในส่วนของตัวรถนะครับด้านหลังก็เหมือนกันครับจะเป็นตัวคิ้วล้อที่มากับตัวรถเหมือนกันครับผมหน้าลูกค้านะครับสนใจนะครับเนี่ยครับบอกเลยครับว่าในส่วนของตัวนี้ครับรถของเรานะครับเป็นตัวรถ Euro Five เรียบร้อยแล้วนี่ มี AdBlue ให้ด้วยครับ และอย่างนี้ครับรถของคุณนะครับยังสั่งงานผ่านมือถือของคุณได้เลยด้วยระบบ Ford Pass นะครับผมไม่ว่าคุณจะสตาร์ทรถล็อกรถปลดล็อกรถหรือว่ารถคุณอยู่ที่ไหน สามารถทำการ booking ในทำการเข้าเช็คระยะผ่านมือถือของคุณได้ดูคุณเองได้เลยนะครับผมและทั้งหมดนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าคุ้มที่สุดตอนนี้คืออะไรครับ บอกเลยครับว่านี่ได้ส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับผมบอกเลยครับ หนึ่งแสน บาทเนื่องต้องออกรถคันนี้นะครับของตัว Everest Sport หรือถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจแบบแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมใช่ครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับถูกต้องครับ สี่สิบแปด งวด และความชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะครับ บอกเลยครับว่าโดนใจแน่นอน ถ้าลูกค้าท่านไหนครับสนใจนะครับเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมฟอร์ดและทึกพระรามห้าหรือติดต่อน้องต้นหรือเด็กน้อยขายฟอร์ดได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สี่ ห้า สาม เก้า เก้า ครับผมยังไงนะครับผมบอกเลยครับว่าแคมเปญรุ่นนี้นะครับบอกเลยคุ้มที่สุดแล้วครับผม แต่ยังไงนะครับฝากไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมไม่ว่านะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปแบบไหน Ranger หรือ Everest เรามีสิ่งดีๆให้คุณเสมอนะครับผมครับสวัสดีครับ